วันนี้มาชมการชิงแชมป์มวยไทยนานาชาติในรุ่นน้ำหนัก หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ปอนด์ ระหว่างฝ่ายแดงเด่นอยู่นี้ก็คือชานเฉา อายุ สามสิบ ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรมาจากประเทศจีนนะครับ กับคู่ต่อกรของเขาฝ่ายน้ำเงินวันนี้ก็คือทินสปริงอายุ ยี่สิบ ปี มาจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ครับ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับทินสปริงจากสวิตเซอร์แลนด์ ชานเฉานี้ชกมา สามสิบเจ็ด ครั้งชนะ ยี่สิบห้า แพ้ สิบ เสมอ สอง นะครับ ส่วนทินสปริงนี้ ชกมา ยี่สิบ ครั้งชนะ สิบสาม แพ้ เจ็ด ไม่มีเสมอนะครับ ไฟ ล่าสุดมานี่ก็แพ้มาเหมือนกันครับทินสปริงโดน เตะไปที่กระจับเจ็บไม่ยอมลุกเลยนะครับ ไฟหลังๆสองไฟหลังสุดนี่แพ้มานะครับวันนี้ก็มาหา ชัยชนะบ้างมาชิงแชมป์เลยนะครับ มาดูว่าเข็มขัดแชมป์จะอยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์หรือจีนนะครับ ฟังกติกาจากกรรมการเสร็จแล้วนะครับกรรมการเตรียมความพร้อมไว้ก่อน เช็ดหน้าเช็ดนมกันพร้อมแล้วกรรมการบอกเอาลุยเลยนะครับ ชานเช้าเตะไป เรียกสั้นๆประชานะครับถีไปทิน ชานมาเข้าลำตัว ชานมาสองข้างหน้าเอากอดไว้ ขวางหน้าไว้โอ้ตัวเล็กขวางหน้าตัวใหญ่เลยนะครับโอ้ทินสปริงนี่โดนขวางหน้าแทงเขาไม่ได้เลยนะครับตัวใหญ่โดนขวาง พยายามจะดิ้นหลุดอยู่นะทินสปริงเอาโดนล็อกเอวไว้แทงเขาไม่ได้กรรมการแยกมาเลย ชานมันสองข้างหน้ามันสองข้างหน้าไปมันสองข้างหน้าไปเตะจะย่างเอาทินเตะเวือดไปทินเริ่มศูนย์แล้วฝรั่งศูนย์แล้วอ๋อ มันสองข้างหน้ามันตัวชานมันสองข้างหน้าเข้าลำตัวไปยิงมาเข้าไปร่วมมาเอาทินเริ่มเอาคืนแล้วนะครับตอนนี้ทินศอกสวนไป เอาล็อกเอวไว้ดังเดิมนะครับชานล็อกเอวไว้แทงเขาเลยนะครับโอ้กรรมการแยกมา ทินเดิมเดินด้วยชานมาเข้าหน้า ทินเดินไปชานฟันศอก ฟันศอกอ๋อฟันศอกไปบุกใหญ่แล้วทินเตะไปฟันศอกไปอ๋อฟันศอกครั้งหนึ่งฟันศอกครั้งหนึ่งหมัดข้างสองข้างหน้าเข้าลำตัวข้างหน้าโอ้มันสองข้างหน้าโอ้ สุดลงไปเลยนะชาน กรรมการนับเลยนะครับโอ้โดนทินไล่ถลุงชุดใหญ่ชุดเดียว โดนนับไป เอากรรมการนับอยู่ โอ้กรรมการยุติการชกเลยนะครับชานไม่ลุกเลยนะครับโดนศอกโดนหมัดที่ใจโอ้ทินชนะได้แล้วนะครับ สองไฟล่าสุดเนี่ยแพ้มานะครับ ก็กลับมาชนะได้นะครับทินสปริงจากสวิตนะครับ ไฟที่แล้วเสียเหลี่ยมไปเลยนะครับเสียมวยไปเลยโดนเตะกระจับร้องอากแล้วไม่ลุกเลยนะครับ วันนี้กลับมาคว้าชัยได้มาดูอีกครั้งนึงว่าโดนยังไงเนี่ย โอ้ทินเอาจริงนะฟันศอกไว้มันสองเข้าไปค้างแล้วมันสองมันสองเข้าไปลวงเข้าไปมาเข้าตัวมาข้างหน้าโอ้ มาข้างหน้าโอ้โหทั้งศอกทั้งหมัดโดนเข้าไปสุดลงไปกรรมการนับ ไม่ลุกเลยนะครับ ชานเสาจากจีนนะครับกรรมการก็มาชูมือให้ ทินสปริงจากสวิตเซอร์แลนด์นะครับ เป็นฝ่ายชนะ รอกรรมการชูมือก่อนนะครับ โอ้กลับมาชนะได้ สักทีนะครับพร้อมคาดเข็มขัดแชมป์ไปเลยนะครับทินสปริงจากสวิตเซอร์แลนด์ก็ยินดีกับทินสปริงเป็นกำลังใจให้ชานเฉาจากจีนนะครับ ยินดีกับผู้ชนะในวันนี้นะครับ